เพราะการอ่านคือประตูสู่โลกแห่งการเรียนรู้ และสร้างคุณค่าที่งดงามแก่ชีวิต หากแต่ข้อมูลจากการจัดลำดับพฤติกรรมการอ่าน พบว่าคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยปีละ 5 เล่ม ขณะที่คนเวียดนามอ่านหนังสือปีละ 60 เล่ม คนสิงคโปร์อ่านหนังสือปีละ 45 เล่ม และคนมาเลเซียอ่านหนังสือปีละ 40 เล่ม ส่งผลให้จากการทดสอบพิซซ่าในปี 2552 พบว่าเด็กไทยได้คะแนนเฉลี่ยด้านการอ่านต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อเทียบกับนานาประเทศ ซึ่งความสามารถด้านการอ่านของเด็กไทยอยู่ในระดับที่ 50 จากทั้งหมด 65 ประเทศ เวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 26 หัวข้ออ่านโลกอ่านชีวิต โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จึงได้หยิบยกกรณีตัวอย่าง โรงเรียนชุมชนรักการอ่าน หนึ่งในโครงการของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านสสส ที่อาศัยความร่วมมือของครอบครัว ชุมชน สถานศึกษา องค์กรภาครัฐและท้องถิ่น ช่วยกันบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์รักการอ่านให้กับเด็กและเยาวชนจนเกิดผลสำเร็จ แม้ในอดีต เด็กในโรงเรียนสุเหร่าทรายกองดิน จะประสบปัญหาการอ่าน แต่ปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ที่ช่วยส่งต่อและถ่ายทอดเทคนิควิธีไปยังโรงเรียนอื่นๆ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จเกิดจากความตระหนักถึงปัญหาร่วมกันของครูทุกคนในโรงเรียน จึงนำไปสู่การประชุมคณะครู เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไข และมีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน ควบคู่กับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในหลากหลายรูปแบบ ที่มุ่งเน้นให้เด็กอ่านอย่างมีความสุข อาทิ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ที่ยุวทูตการอ่าน จะนำตะกร้าหนังสือไปวางในจุดต่างๆของโรงเรียนและในชุมชน เพื่อให้หนังสือเข้าถึงได้ง่ายขึ้น กิจกรรมตลาดนัดรักการอ่าน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน เพื่อให้เกิดการอ่านหนังสือทั้งครอบครัว กิจกรรมนิทานในสวน ซึ่งเด็กๆและชุมชนให้ความสนใจอย่างมาก
อย่างเวลาเราจะไปชุมชนเนี่ยชุมชนจะจัดให้เลยนะคะ อย่างชุมชนจะจัดให้เลยวันนี้จะจัดชุมชนไหน เตรียมทุกอย่างให้ แล้วเราก็จะเอาไปนะคะ มีตะกร้า มีเสื่อมีแล้วเราไปอีกนิดนึงนะคะ ชุมชนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเสริมไม่ใช่อ่านอย่างเดียว วาดภาพ ซึ่งเด็กๆเราชอบ วาดภาพระบายสีเล่านิทาน เราจะไปหลายๆกิจกรรม แล้วก็ทำให้ลูกหลานเขาอะลูกหลานเขาได้ประโยชน์ เขาดีใจเขามาบอกเลยว่าเขาดีใจให้อยากช่วยอะไรบอกเลยทำเพื่อลูกเพื่อหลานของเขาเนี่ยเขาช่วยเต็มที่
เช่นเดียวกับตำบลนักอ่าน อย่างตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ที่คนในชุมชนช่วยกันสร้างบรรยากาศการอ่านให้เกิดขึ้นเต็มพื้นที่ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนแก้ว สถานศึกษาในพื้นที่ ผู้นำชุมชนทั้ง 10 หมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขตำบลดอนแก้วหรืออสม.และผู้ปกครอง ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการอ่านขึ้น โดยการเปิดพื้นที่การอ่านร่วมกัน เช่น กิจกรรมห้องสมุดข้างบ้าน ตะกร้าปัญญาสู่ชุมชน ซึ่งนำหนังสือไปวางให้บริการในแหล่งชุมชนต่างๆ และจัดกิจกรรมกระตุ้นการอ่านหนังสือ โดยมีกลุ่มแกนนำอสม.เป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านลงพื้นที่ ชักชวนให้เกิดการรักการอ่านควบคู่กับการส่งเสริมสุขภาพ ทั้งการเชิญชวนให้คุณแม่อ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่อยู่ในครรภ์ การสอนหนังสือให้กับผู้ที่ไม่รู้หนังสือ การผลิตหนังสือทำมือที่ได้ศิลปินตัวน้อย ลูกหลานอสม.เป็นผู้แต่งและวาดภาพประกอบ และยังสร้างกลุ่มจิตอาสาในชุมชนที่มีความเข้มแข็ง เพื่อช่วยส่งต่ออุดมการณ์ไปยังชุมชนอื่นๆ
ในชุมชนเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครใช่ไหมคะจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องอ่านเราก็เลยคิดถึงเรื่องของตะกร้าซึ่งจะไปวางตามจุดต่างๆที่ ชาวบ้านนะคะมาเขาเรียกว่า มาสุมกันหรือมีเวลาจะมาอยู่ตรงนั้นด้วยกันส่วนมากก็จะเป็นศาลากลางบ้าน ซึ่งนี้เราก็จะมีหนังสือนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเกษตรหนังสือนวนิยายหนังสือแล้วแต่ที่เป็นของผู้ใหญ่ไปวาง ซึ่งเราคิดว่าเราจะทำให้ครบทุก4หมู่บ้านซึ่งตอนนี้เพิ่งจะได้5หมู่บ้านนั้นละ8จุดนะคะ แล้วก็เราจะมองในเรื่องของว่าความพร้อมของชุมชนก่อนว่า ผู้นำชุมชนหรือชาวบ้าน พึงพอใจหรือชอบไหมเราถึงจะเข้าไปแล้วก็มีคนดูแลด้วยอย่างเงี้ยเราจะมองตรงนี้
ด้วยความพยายามที่เข้มข้นของทั้งโรงเรียนสุเหร่าทรายกองดินและชุมชนดอนแก้ว ต่างได้รับการยอมรับจากผู้เข้าร่วมเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 26 โดยนายแพทย์ประเวศ วสียอมรับว่า แม้สังคมไทยจะไม่ใช่สังคมแห่งการอ่าน แต่สภาพปัญหาปัจจุบันที่มีความซับซ้อน การอ่านจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจต่อความซับซ้อนต่างๆ ซึ่งทุกฝ่ายต้องร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เกิดขึ้นและต้องทำให้เกิดการอ่านอย่างมีความสุข รวมทั้งสนับสนุนให้เกิดนักส่งเสริมการอ่านให้เต็มพื้นที่
แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย เรื่องราวต่างๆมันมีความซับซ้อน แล้วถ้าไม่อ่านเนี่ยจะไม่เข้าใจความซับซ้อน ฟังวิทยุ หรือดูโทรทัศน์ก็ไม่เข้าใจเพราะพวกนั้นจะผ่านไปเร็วๆการอ่านนี่จะทำให้เข้าใจเรื่องความซับซ้อน ไอ้ตรงนี้จะมีความขัดแย้งกันในวัฒนธรรมของเราเองเพราะเราขาดวัฒนธรรมการอ่าน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์อันหนึ่งของการสร้างสังคม แห่งการเรียนรู้เนี่ยคือส่งเสริม ให้เกิดวัฒนธรรมการอ่าน อ่านแล้วมีความสุขนะคะซึ่งมันจะมีผลกระทบหลายอย่างถ้าฟังดูนะอ่านแล้วมีความสุข ประหยัดด้วยไม่ต้องไปเสียเงินเรื่องความฟุ่มเฟือย มีความสุขในเนื้อในตัวไม่ต้องไปยาเสพติดไม่ต้องไปทำเรื่องอื่นๆแล้วก็ฉลาดขึ้นด้วย
ดร.อาจองค์ชุมสายณ อยุธยาให้แง่คิดว่าการเล่านิทานให้เด็กฟังถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จุดประกายความสนใจในการอ่านหนังสือและสามารถช่วยสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้กับเด็กได้ด้วยขณะที่ดร.ประวิตร เอราวัณเห็นว่าการสร้างนิสัยรักการอ่านนอกจากกลไกของโรงเรียนและชุมชนแล้วการสร้างบรรยากาศในบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เกิดผลสำเร็จโดยผู้ปกครองต้องปรับสภาพแวดล้อมที่บ้านให้เอื้อต่อการสร้างนิสัยรักการอ่าน
ถ้าพ่อแม่พาลูกอ่านหนังสือ ลูกก็จะรักการอ่านหนังสือ ผมก็คิดว่านั่นเป็นปัจจัยหนึ่งนะแต่ว่าที่สำคัญอยู่ทำยังไงมันจะมีหนังสือในบ้าน มีหนังสืออยู่ในบ้าน แทนของเล่นแทนอะไรอย่างอื่น ไปทำสิ่งแวดล้อมในครอบครัวให้มันเต็มไปด้วยหนังสือแล้วเด็ก สัญชาตญาณผมเชื่อว่าสัญชาตญาณเด็กเนี่ยพอเขา สามารถอ่านได้อ่านเป็นเนี่ยเขาจะสนใจตรงนี้มากกว่าที่จะ หาวิธีการในการที่จะมาอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียว
นางปิยพร มันทจิต ผู้จัดการมูลนิธิสยามกันมาจนเสนอปัจจัยความสำเร็จที่ยั่งยืนของการสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เด็กและเยาวชนที่ไม่ใช่ทำกับเด็กโดยตรงเพียงอย่างเดียวแต่ต้องทำกับคนใกล้ตัวของเด็กๆด้วยจึงต้องสร้างนักถักทอชุมชนขึ้นมาทำหน้าที่เกาะเกี่ยวบ้านวัดชุมชนและโรงเรียน เพื่อพัฒนาสังคมของตนเอง ดร.ดิเรก พรศรีมาเห็นว่าการขจัดเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะสามารถลดปัญหาต่างๆได้ทั้งด้านสุขภาพและความยากจนโดยชุมชนสามารถริเริ่มได้ด้วยตนเอง
เปลี่ยนความคิดใหม่ว่าอย่าเอาความหวังของท่านมาฝากไว้ที่ส่วนกลางให้มาก อยากให้ท่านคิดว่าท่านจะต้องสร้างในสิ่งที่ท่านอยากจะได้อยากจะเห็นอยากจะเป็นด้วยตัวท่านเอง เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายอบต.อบจ.เทศบาล ท่านต้องเข้ามาทำเรื่องการศึกษาด้วยตัวท่านเอง ถ้ากระทรวงศึกษาเขาช่วยท่านได้ ก็เป็นบุญแต่ถ้าเขาช่วยไม่ได้ ท่านก็ต้องไม่งอมืองอเท้าท่านก็ต้องคิดว่า ท่านจะพึ่งตัวเองได้จะสร้างตัวเองได้สร้างคนในชุมชนตัวเองได้ สร้างความเข้มแข็งให้ตัวของท่านเองได้ และในที่สุดท่านก็จะขจัดความยากจนขจัดปัญหาต่างๆออกไปจากสังคมได้
นิสัยรักการอ่านสามารถสร้างได้หากทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนถักทอเครือข่ายครอบครัวโรงเรียนชุมชนและท้องถิ่นสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เกิดขึ้นเพราะการอ่านไม่เพียงสร้างสติปัญญาหากแต่การอ่านยังสามารถเปลี่ยนชีวิตสร้างตัวตนและสร้างสังคมอุดมคติที่ทุกคนต้องการได้